สวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่านที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะ วันนี้แอดมินมีสินค้าใหม่มานำเสนอ แต่ก่อนอื่นแอดมินขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะแอดมินมาจากบริษัท Good Thai Business Gift นะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายของสินค้าแบรนด์ zaigle จากประเทศเกาหลี เป็นตัวแทนจำหน่ายที่แรกและที่เดียวของประเทศไทยนะคะ แบรนด์ zaigle ของประเทศเกาหลีเนี่ยได้รับสิทธิบัตรมากถึง 600 รายการเลยนะคะเกี่ยวกับพวกสินค้าหม้อทอดไร้น้ำมันอย่างนี้ที่ใช้ระบบไฟอินฟราเรดนะคะ คือตอนนี้แบรนด์ zaigle เป็นแบรนด์ที่นิยมมากในเกาหลีนะคะ ตอนนี้ก็โด่งดังไปหลายประเทศมากเลยกับแบรนด์ zaigle ทั้งแถบยุโรปและแถบเอเชีย หลายๆท่านอาจสงสัยว่า ตัวนี้หม้อทอดตัวนี้แตกต่างกับหม้อทอดไร้น้ำมันใน ท้องตลาดยังไงนะคะ วันนี้แอดมินก็จะมาอธิบายให้ฟังอันนี้ที่เห็นมีวัตถุดิบต่างๆ ก็คือจะมาทำเมนูอาหารให้ได้รับชมกันด้วยเผื่อเป็นการตัดสินใจในการซื้อสินค้านะคะ ก็จะเป็นพิซซ่าหน้าซีฟู้ดนะคะ ก่อนอื่นมาแนะนำเจ้าพระเอกของงานนี้ก่อนก็คือหม้อทอด zaigle นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Rolling Cook นะคะทำไมถึงมาเป็น Rolling Cook เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็ที่แอดมินบอกว่ามันแตกต่างจากหม้อทอดไร้น้ำมันในท้องตลาดตอนนี้ก็คือเขาสามารถ หมุนได้ 360 องศาด้วย แล้วก็สามารถเอียงซ้ายหรือว่าเอียงขวาก็ได้ การเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยมันจะทำให้อาหารสุกทั่วกันนะคะ สิ่งที่เราจะได้รับนะคะก็คือหม้อทอดอันนี้ 1 ใบ แล้วก็จะมีอุปกรณ์อ c เซสซอรี่ต่างๆของเขานะคะก็คือด้ามจับอันนี้ทำไมต้องมีด้ามจับ ลูกค้าหลายท่านคงเคยเห็นหม้อทอดไร้น้ำมันตามท้องตลาดที่มันจะเป็นแบบไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ชั้นนำหรือว่าแบรนด์อะไรก็แล้วแต่เขาจะเป็นแบบว่าให้ดึงออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่อันนี้สะดวกสบายมาก เพราะว่าแอดมินเคยเห็นคือดึงก็คือต้องใช้แรง เยอะมากเลย เราเปิดฝาอย่างนี้ใช่ไหมคะ เขาก็จะมีมุมอย่างนี้เพื่อให้เราเอาเนี่ย ด้ามจับไปจับหม้อข้างใน เวลาเราใช้นะคะ เขาก็จะมีปุ่มอย่างนี้ แล้วก็ดึงลงมา มันก็จะเด้งเป็นแบบนี้ แล้วเราก็มาใส่ตามช่อง แล้วเราก็หนีบ ปุ๊บ เราก็สามารถเอาหม้อข้างในออกมาเทน้ำมันได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ น้ำหนักก็เบา เพิ่มเติมก็คือ เราจะได้ตะแกรงด้วยหม้อ แล้วก็ด้ามจับก็จะมีแผ่นกระทะอันนี้ นอกจากอ c เซสซอรี่อุปกรณ์ต่างๆที่มีแล้วในกล่องเขาก็จะมีเป็นเมนูแบบนี้ให้ มีหลากหลายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสเต็กพริกไทยดำนักเก็ตเฟรนช์ฟรายอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในใบนี้ก็จะมีบอกทั้งอุณหภูมิ ทั้งเวลาว่าอาหารประเภทนี้ใช้อุณหภูมิเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่นะคะ จุดเด่นของเขานอกจากที่สามารถเอาหม้ออันนี้ออกมาได้แล้ว แล้วมันดีกว่าหม้อทอดตัวอื่นยังไงในประเทศไทยใช่ไหมคะ มันดีกว่าตรงที่ตัวเนี้ยแอดมินบอกเลยว่ามันเป็น 2 in 1 คือมันสามารถเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันได้ แล้วก็เป็นหม้อผัดด้วย ใช้ระบบของแสงอินฟราเรดอย่างนี้ที่อยู่ข้างบนที่แอดมินเปิดฝาให้ดูเมื่อสักครู่ มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะปล่อยแสงเพื่อความร้อนโดยไม่ต้องใช้น้ำมัน การใช้เขาก็ไม่ยุ่งยากเลยแค่กดปุ่มองศากับกดปุ่มเวลาแค่นั้นเองค่ะ แล้วตอนนี้ทางร้านเรามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ราคาเต็มมันจะอยู่ที่ 9,990 บาท แต่เราจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าเลยค่ะ เหลือเพียง 5,990 บาทเท่านั้น คือราคานี้คุ้มมาก เหมือนซื้อแค่หม้อเดียว แต่สามารถทำได้ตั้งหลายอย่าง เราไปดูกันดีกว่าว่าพิซซ่าเนี่ยใช้เวลาแค่ 10-15 นาทีเอง เราก็ได้กินพิซซ่าง่ายๆแล้ว เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะว่าทำพิซซ่ามันทำง่ายขนาดไหน ด้วยหม้อ Zaigle Rolling Cook ใบนี้ค่ะ อย่างที่แอดมินแจ้งไปตอนแรกนะคะ เราก็จะมีโบรชัวร์ตัวนี้ให้ พิซซ่านะคะ พิซซ่าก็จะมีบอกอยู่ตรงนี้ ใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีค่ะ แต่แอดมินจะลองใช้แค่ 10 นาทีดูก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกัน วันนี้เราจะมาทำพิซซ่ากันที่ 190 องศาในเวลา 10 นาทีกันนะคะ เรามีแผ่นพิซซ่าสำเร็จรูปนะคะ ก็มีส่วนผสมก็จะเป็นกุ้งนะคะ ที่ปรุงสุกแล้วที่แอดมินซื้อมา แล้วก็เป็นหอยแมลงภู่ที่ปรุงสุกแล้วเหมือนกัน แล้วก็จะมีมอสซาเรลล่าชีส เพราะว่าจริงๆเขาสำเร็จรูปเขาจะมีทั้งซอสแล้วก็ชีสมาให้แล้ว แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปูอัดนะคะ เป็นปูอัดเส้นๆ โอเค มาเริ่มทำกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรก ใส่ซอสพิซซ่าลงไป แบบนี้ อาจจะเห็นว่ามีซอสมะเขือเทศอยู่ก็คือถ้าบางท่านใครที่ชอบซอสมากๆก็คือใส่ซอสไปได้เลย ใช้ช้อนละเลงทั่วๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่กุ้งหอยตามใจชอบเลย วางสวยหน่อยหรือว่าใครหิวก็สามารถแบบ วางมั่วๆไปได้เลย เราทำกินเองเราจะใส่แค่ไหนก็ได้ ต่อมาก็ใส่หอย นะคะหอยแมงภู่ ใส่ไป ตรงกลาง ปูอัดค่ะเนื้อปูไม่มีก็ใช้ปูอัดไป เสร็จแล้วก็ใส่ชีส ที่เขามีให้ โรยลงไปเลยจ้า หรือว่าถ้าใครชอบชีสนะคะก็ใส่มอสซาเรลล่าชีสเพิ่มลงไปได้เลย เคยเห็นไหม double cheese ตามร้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาใส่ชีสเยอะแล้วหน้าทั้งหมดมันก็จะเป็นชีสหม้อ Zaigle Rolling Cook เนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันอ่ะแอดมินใส่เพิ่มไปนิดนึง ต่อมานำลงหม้อ Zaigle กันเลยดีกว่านะคะกดปุ่มเปิดปุ๊บ การทำพิซซ่านะคะในคู่มือเขาก็จะมีบอกว่าต้องใช้เจ้าตะแกรงเป็นตัวช่วยนะ แล้วก็เอา พิซซ่าลงไปเลย วางน้องลงไปแบบนี้ แล้วก็ปิดฝา เริ่มแรกนะคะกดเปิดเครื่องตรงปุ่ม Start Stop ตรงนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมากดตรงปุ่ม Time เห็นตัว C ตรงนี้ไหมคะตอนแรกเขาจะให้กดองศาก่อนเมื่อกี้เราจะใช้190องศากดปุ่มบวกไปเลยค่ะ190เสร็จแล้ว ต่อมาเวลาก็มาปลุกกดปุ่มเดิม เมื่อกี้เราจะใช้ประมาณ10นาทีใช่ไหมคะ10นาทีกดไปเลย10นาทีพอกดเวลาเสร็จปุ๊บ ก็กดตรงนี้ปุ่มเดิน มันก็จะทำงานเลยค่ะ มันจะหมุนแบบนี้เห็นไหมคะอย่างที่บอกว่าตัวนี้มันจะหมุน ด้วยมันจะใช้ความร้อนด้วยระบบไฟอินฟราเรดนะคะก็คือจากด้านบน ลงมาแบบนี้ถ้าสมมุติว่าลูกหลานเล็กๆมาเล่นเห็นปุ่มอยากกดจังเลยกดมันจะอันตรายไหมไม่อันตรายนะคะเพราะอย่างที่เอมมี่บอกว่ากดปุ๊บ เขาหยุดการทำงานเลย แล้วพอเราปิดฝาปุ๊บเขาก็จะทำงานของเขาต่อไป และสังเกตเห็นฝาได้ว่าทำไมมันถึงมี2ชั้น เพราะว่าเขาจะป้องกันความร้อนออกมานะคะ และตอนนี้เวลาก็ตัดครบ 10 นาทีแล้วนะคะเรามาดูกันว่าเป็นยังไง น่ากินมาก ดูชีสสิ เหมือนกับไปกินที่ร้านเลย แต่เราใช้เวลารอแค่ 10 นาทีเท่านั้น เสร็จแล้วนะคะกับพิซซ่าหน้าซีฟู้ดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน Zaigle Rolling Cook ที่ใช้ระบบไฟอินฟราเรดนะคะสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่เพราะว่าอย่างที่แอดมินบอกว่าหม้อ Zaigle Rolling Cook ตัวนี้หม้อทอดไร้น้ำมันสามารถทำอาหารได้หลากหลายประเภทเลยไว้โอกาสหน้าแอดมินมา ลองทำเมนูใหม่ๆให้ดูกันนะคะ ขอบคุณค่ะ